สวัสดีครับผมเอก AEK นะวันเนี้ยผมเนี่ยจะขึ้นไปหาพ่อของน้องจูเนียร์นะ วันเนี้ย ผมได้ยินข่าวจากคนที่พวกลุงลุงที่ขึ้นไปทำไร่กลับมาเนี่ยได้ยินเขาบอกว่า เห็นคนแปลกหน้าเนี่ยอยู่ด้านบนนะเขานั่งทำอะไรไม่รู้นะเขาอยู่คนเดียวนะเขาเดินลงมาอยู่คนเดียวแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างบนนู้นนะ เห็นคนลุงแถวบ้านเขาพูดกันนะ แล้ววันเนี้ยผมก็มาคนเดียวนะผมไม่ได้พาน้องต้นกล้ามานะแล้วก็ไม่ได้พาน้องเล็กมาด้วยวันนี้น้องเล็กก็น่าจะไป ทำธุระกันนะผมก็ไม่ได้พามาวันนี้ เนี่ยวันนี้ก็มาคนเดียวนะช่วงนี้ก็ไม่อยากจะพาเด็กมาด้วยนะไม่อยากพาน้องต้นกล้ามาด้วยเพราะว่าช่วงนี้มีพวก ต้องพวกคนชุดดำนะพวกเนี้ยตัดคอเด็กแล้วมีเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มีเด็กแถวบ้านเนี่ย เด็กหมู่บ้านอื่นนะหายบ่อยนะแล้วก็เด็กในหมู่บ้านผมเนี่ยก็มีหายเหมือนกันนะแต่หมู่บ้านผมเนี่ยผมก็ไม่รู้จักนะเพราะว่าหมู่บ้านผมเนี่ยใหญ่มากๆนะ เลยไม่รู้ว่าเด็กที่ไหนเด็กคนไหนหายไปนะ อันนี้ผมก็จะขึ้นลองขึ้นไปดูนะวันนี้ผมก็ขึ้นมาก็ได้เอามีดขึ้นมาด้วยนะ เอาอาวุธขึ้นมาด้วยผมจะเดินทางขึ้นไปเลยนะโอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็คนละหนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อให้ผมเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะเดินทางขึ้นไปเลยครับไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะเดินทางขึ้นไปอีกต่อนะ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางขึ้นมาสักพักหนึ่งละ เนี่ย วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสมาก แต่ว่าเมื่อตอนผมเดินขึ้นมาแรกๆเนี่ยแดดร้อนมากเลยนะท่านผู้ชม ผมก็เดินทางขึ้นไปอีกไกลอยู่นะ ผมว่าเนี่ยถ้าเป็นพ่อเขาจริงๆเนี่ยผมว่าเขาต้องคิดถึงลูกเขาแน่ๆนะ เพราะช่วงแรกที่ผมขึ้นไปหาน้องจูเนียร์เนี่ย น้องเขาเนี่ยมีคนเอาข้าวลงมาให้กินด้วยนะ ผมนี่อยากจะเจอพ่อเขามากๆเลยนะ แต่ว่าเล็กอะเคยให้ผมดูรูปหน้าพ่อเขาแล้วนะ ผมก็น่าจำได้อยู่ เหนื่อยมากเลยท่านผู้ชม โอ้วันนี้ก็ต้องมาคนเดียวนะเพราะว่าไม่มีใครมากับผมเหมือนกันนะวันนี้ก็ เพื่อนแต่ละคนก็ไม่มีใครว่างมากันเลยนะท่านผู้ชม ผมเลยต้องเดินทางขึ้นมาคนเดียว นี่นะ ก็ เดินขึ้นมาคนเดียวก็ได้นะผมก็กล้าเดินนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเดินขึ้นเขามาคนเดียวเหมือนกัน เมื่อก่อนก็ตอนที่พ่อผมยังอยู่เนี่ย เขาก็พาเดินขึ้นมาเหมือนกันนะ ผมก็เลยกล้าเดินเหมือนกันนะ นี่ก็ยังยังอยู่ตีนยังไม่ได้ขึ้นมาไกลมากนะท่านผู้ชม โอ้นะ หมู่บ้านผมอยู่ด้านล่างนู้นหน่อย ผมก็ต้องระวังตัวให้มากๆนะเพราะช่วงเนี้ย มีอะไรแปลกๆในหมู่บ้านผมเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม ต้นไม้ สวยมากๆท่านผู้ชม แมลงร้องดังมากท่านผู้ชม แมลงเยอะมากๆท่านผู้ชม ผมเนี่ยต้องเดินทางขึ้นไปอีก อีกไกลเลยนะ โอ้ภูเนี่ยเริ่มไม่ออกเลยเดินขึ้นมานี่เหนื่อยมากนะ ถ้าผมเจอพ่อเขาเนี่ย ผมเนี่ยจะลองชวนพ่อเขาลงมาดูนะ ผมผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพ่อเขาจริงๆนะท่านผู้ชม พ่อน้องจูเนียร์นะก็ลงมาหลายวันแล้วพ่อเขาคงน่าจะลงมานอนรอแล้วแหละ แต่ว่าน้องจูเนียร์นะไปอยู่กับเพื่อนชัยนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม โอเคถ้าขึ้นไปใกล้ถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูต่อนะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็ต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าต้องเดินขึ้นไปอีกไกลนะนี่ ผมต้องเดินขึ้นเขาต่อนะ ขึ้นไปนู้นเลยนะ โอเคผมจะเดินทางขึ้นไปต่อ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมอะเดินมาใกล้ถึงนะท่านผู้ชม เนี่ยอยู่ด้านบนนู้นนะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นใครเลยนะท่านผู้ชม มองจากระยะไกลเนี่ย แต่ผมเชื่อว่านะที่ผมได้ยินที่ลุงเขาพูดเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องจริงนะท่านผู้ชม เพราะว่าคนเป็นพ่อเนี่ย ต้องกลับมาหาลูกอยู่แล้วนะ ขึ้นมาเนี่ยผมเสียดายมากผมไม่เคยเจอสักทีนะ ผมว่าถ้าเป็นไปได้ผมจะต้องนอนรอนะนอนเฝ้าจนถึงพรุ่งนี้เช้า ผมว่าพ่อเขาจะต้องกลับมานะ ไม่มีใครนะท่านผู้ชม เหมือนจะมีร่องรอยคนอยู่นะ ผมว่าขึ้นมาเนี่ยเสียเที่ยวอีกแล้วนะ เพราะผมอยากขึ้นมาเนี่ยอยากเจอพ่อเขานะ ท่านผู้ชม เนี่ยกองไฟนะท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะ เพราะรอยกองไฟเนี่ยผมดูเนี่ย เหมือนเพิ่งดับไปเมื่อประมาณตอนเช้านี้นะ ผมว่าน่าจะใช่นะ เหยียบดูกองไฟเนี่ยยังร้อนอยู่นะ แล้วเขาดับไฟไม่สนิทด้วยนะ ผมผมกลัวไฟไหม้มากเลย เสียดายมากท่านผู้ชมผมว่าขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อต้องเจอให้ได้นะแต่ก็ยังไม่เจอท่านผู้ชม ผมเนี่ยอยากจะเดินขึ้นไปมากๆทางด้านบนนู่นนะ นี่อากาศนี่สุดยอดดีมากท่านผู้ชม ไม่ร้อนเกินไปนะ ผมจะเอาไงเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจท่านผู้ชม ถ้าผมเดินลงไปอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณนะท่านผู้ชม ผมน่าจะถ้าผมนอนที่นี่ก็นอนได้นะ ผมจะลงไปโทรไปบอกหาน้องเล็กนะโทรหาเล็กบอกว่าผมน่าจะนอนค้างรอดูพ่อน้องของจูเนียร์นะ ไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยจะขึ้นมาหรือเปล่า แต่ผมจะบอกก่อนว่าผมจะรอนะผมว่าผมจะรอให้ได้นะวันนี้ มีลุงคนหนึ่งเนี่ยลุงคนนั้นอ่ะผมจำลุงคนนั้นชื่อเลยนะ น่าจะลุงบุญมีนะ คนลุงคนเนี้ยเขาบอกว่าเห็นคนเนี่ยอยู่ด้านบนนะ เขานั่งอยู่คนเดียวนะ รูปร่างสูงใหญ่ลุงเขาบอก แต่เขาเนี่ยไม่เคยเจอนะ ผมว่าน่าจะเป็นพ่อของน้องนี่แหละขึ้นมาอยู่ที่นี่นะเพราะรอยกองไฟเนี่ยมันยังใหม่ๆอยู่เลยนะท่านผู้ชมเหมือนเพิ่งจะดับตอนเช้านี่เองนะ เนี่ยท่านผู้ชม วันนี้ก็ร้อนมากๆเลยนะ แต่ว่าท้องฟ้านี่อากาศแจ่มใสอยู่ โอเค ผมตัดสินใจแล้วท่านผู้ชมคืนเนี่ยผมเนี่ย จะนอนรอตรงนี้เลยนะ แล้วเนี่ยผมว่า ผมอาจจะให้เล็กเนี่ยเอาเสบียงขึ้นมาให้ผมก็ได้ จะนอนรอตรงนี้แหละแล้วผมจะให้เล็กกับ เพื่อนรถก็ได้นะสองคนเนี่ยขึ้นมาเอาเสบียงขึ้นมาให้ผมนะ ผมเนี่ยจะรอพ่อของน้องจูเนียร์นะ เพราะว่าผมสันผมคิดว่านะพ่อเขาเนี่ยต้องกลับมาอีกแน่ๆนะ เพราะเป็นสัญชาตญาณนะของคนเป็นพ่อเนี่ยเขาต้องกลับมาหาลูกเขาแน่ๆนะ พอลูกเขาเนี่ยลงไปอยู่กับเพื่อนชายเนี่ยตั้งนานยังขึ้นมาหาเขาเลยนะ เขาก็อดห่วงไม่ได้หรอกนะ แต่อยู่กับเพื่อนชายเนี่ยเพื่อนชายดูแลดีมากๆเลยนะตอนที่ผมไปส่งให้เพื่อนชายเนี่ย น้องจูเนียร์เนี่ยเขาดีใจมากเลยนะกลับไปหาเพื่อนชายเนี่ย ผมก็เพื่อนชายก็ได้พูดได้บอกผมนะว่าบอกนะว่าวันนั้นอ่ะเพื่อนชายเนี่ยได้ขึ้นไปถ่ายคลิปนะขึ้นไปบนป่าใหญ่นะ ก็ไม่ได้พาน้องขึ้นไปด้วยนะน้องก็คงจะคิดถึงเพื่อนชายแล้วไม่มีเพื่อนอยู่ที่บ้านนะ ก็เลย กลับขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะ ผมนี่คงจะนั่งรอหรือว่าก็นั่งนั่งพักอีกสักพักหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะผมก็เพิ่งเดินขึ้นมาถึงนะ มันเดินทางขึ้นมาไกลอยู่นะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ นั่งรอสักพักหนึ่งละ เงียบมากวันนี้ ผมว่าผมคงต้อง นั่งรอไปเรื่อยๆนะ ผมจะให้เนี่ยน้องเล็กกับ เพื่อนนดเนี่ยเอาพวกเสบียงขึ้นมาแล้วก็ เป็นผ้าห่มแล้วก็ ไอ้นี้นะผ้าใบนะจะไว้คลุมข้างบนนี้นะ น่าจะเอาเปดีกว่า นอนเปดีกว่านะท่านผู้ชม เนี่ย ร้อนมากเลย เสียงแมลงนี่เยอะมากท่านผู้ชม มันเป็นช่วงหน้าแล้งด้วยนะ ตอนเนี้ย ผมว่าผมจะจะนอนพักแล้วก็ก่อนสักพักหนึ่งนะ ผมก็ต้องระวังตัวด้วยเพราะว่ายุงเนี่ยเยอะมากนะ มีอะไรหลายๆอย่างก็ที่เราไม่รู้ด้วยนะ เพราะในเนี้ยบนปลายใหญ่นะ แต่ตรงเนี้ยมันก็โอเคอยู่นะท่านผู้ชมเพราะแถวเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะเมื่อสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมขึ้นมาหาพวกหน่อไม้นี่นะพวกป่าไผ่นี่นะ หน่อไม้ไผ่นี่นะ บ่อยมากๆเลยนะถ้ามันเป็นช่วงๆของมันเนี่ย ช่วงประมาณพวก ลมหนาวเนี่ยฝนลมหนาวเนี่ยหน่อไม้ขึ้นเยอะมากๆเลยนะ ผมเนี่ยจะขึ้นมาหากันที่เนี่ยบ่อยมากๆบางทีเนี่ยขึ้นมาอยู่ทั้งวันเลยนะ แล้วค่อยแบกลงไปตอนเย็นๆทีเดียวนะท่านผู้ชม อย่างนี้เลยนะป่าไผ่นี่นะ ถ้าขึ้นทีเนี่ยบนเนี่ยเยอะมากเลยนะ บ้านผมเนี่ยป่าไผ่เยอะมากๆเลยนะกว่าถ้าเดินเดิน เดินขึ้นไปข้างบนนู้นอีกหน่อยหนึ่งก็จะขึ้นถึงป่าป่าใหญ่นะ มันจะไม่มีป่าไผ่แล้วถ้าขึ้นถึงป่าใหญ่ด้านฝั่งด้านนู้นนะ ตอนนี้ก็ เออ ก็ยังดีอยู่นะเพราะเรา อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเราก็ทำมาหากินของเรานะ หากินแบบง่ายๆนะพวกป่าไผ่พวกเนี้ย แต่ว่าช่วงเนี้ยเราต้องระมัดระวังนะเราไม่รู้ว่าไอ้คนที่ตัดคอเด็กหรือว่าพวกลักพาตัวเด็กเนี่ยมันอยู่ที่ไหนหรือว่ามันเอาเด็กไปไว้ไหนนะพวกผมไม่รู้นะ แต่ว่าที่เนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าทุกซอกแบบตามที่ผมเคยเดินเนี่ยมันน่าจะไม่มีที่แอบมากนะ น่าจะพาเด็กไปอยู่กันไม่ได้หรอกนอกจากว่าน่าจะอยู่ตามหมู่บ้านที่อื่นหรือว่าที่ไหนสักที่นะเพราะหมู่บ้านอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะไปกันนะ ในป่าบ้านอื่นนะผมไม่ค่อยเดินกันนะ โอเค ผมเนี่ยจะนอนผมจะขอนอนพักก่อนสักพักหนึ่งนะท่านผู้ชม เพราะเนี่ยผมเดินทางขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยนะเพราะเนี่ยอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนด้วยนะผมเนี่ยจะนอนพักก่อนสักพักหนึ่ง แล้วว่ายังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะคงจะเดินลงไปด้านล่าง ลงไปตรงเกือบตีนเขานะตรงด้านล่างนั่นน่ะจะมีสัญญาณนะท่านผู้ชม ผมเนี่ยจะลงไปโทรหาเล็ก ให้เอาพวกเสบียงแล้วก็ผ้าห่มขึ้นมาให้ผมนะท่านผู้ชม โอเค ผมขอนอนพักก่อนสักพักหนึ่งนะ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้โทรไปหาเล็กแล้วนะ เล็กบอกว่าเล็กเนี่ยไม่น่าว่างนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ห้าโมงจะครึ่งแล้วนะ ถ้าเล็กก็มาเนี่ยก็คงไม่ทันนะน่าจะดึกนะ พอเล็กจะเดินขึ้นมาถึงเนี่ยก็ น่าจะดึกอยู่นะผมว่าน่าจะไม่ทันนะ ผมว่าผมคงต้องเดินลงไปเลยนะ แล้วหลังจากผมนอนตื่นเนี่ยผมก็เดินลงมานะ ก็ไกลพอสมควรถ้าผมขึ้นไปเลยเนี่ยผมก็คงจะไม่มีเสบียงนะเพราะผมไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่าผมจะขึ้นมานอนนะ แต่รอบเนี้ยผมว่าผมจะคงจะเดินกลับเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมกลัวถ้าผมเดินขึ้นไปเนี่ยน่าจะดึกพอดีนะ น่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มพอดีนะผมก็ คงรอไม่ไหวนะแต่ผมคงจะเดินกลับลงไปเลยนะท่านผู้ชม ผมว่าผมเดินกลับเลยนะเพราะเนี่ยเย็นมากๆนะหลังจากผมนอนตื่นมาเนี่ย ท้องฟ้านี่ก็เริ่มพระอาทิตย์ลงไปแล้วนะ แล้วเล็กบอกว่าเล็กเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเลยนะเล็กต้องไปส่งของอีกนะท่านผู้ชม เล็กก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะ เล็กก็มีงานทำของตัวเองก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วย แต่ว่าก็เล็กเนี่ยอาจจะไปถ่ายคลิปอยู่นะ ผมโทรไปเมื่อกี้เนี่ย เล็กน่าจะทำธุระอยู่ยังไม่เสร็จนะ ผมเนี่ยจะเดินทางกลับไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม พอกลับไปถึงบ้านเนี่ยน่าจะมืดพอดีนะท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็เดินลงมาไกลอยู่นะตรงนั้นตรงนี้ก็พอมีสัญญาณแล้วนะ ที่ผมก็โทรไปหาเล็กแล้ว เล็กบอกเล็กไม่ว่าง ผมคงจะไม่เดินทางกลับขึ้นไปนะ ผมเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านไปเลย ยังไงเนี่ยถ้ารอบไม่รอบหน้าไม่งั้นพรุ่งนี้เช้านะรอดูพรุ่งนี้ผมอาจจะขึ้นมานะ เหนื่อยมากๆครับผม ผมพูดไม่ออกเลยนะ ผมลงมาเนี่ยผมก็ ทิ้งน้ำไว้ข้างบนนะเนี่ย ผมเหลือน้ำลงมาขวดหนึ่งแล้วก็อีกขวดหนึ่งข้างบนผมลงมาผมก็กินไปหมดขวดเหมือนกัน เดินเข่าเนี่ยกินน้ำเยอะมากเลยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมผมว่าผมจะปิดคลิปตรงนี้เลยท่านผู้ชม ผมจะปิดคลิปตรงนี้แล้วผมก็จะเดินกลับเลยไปนะ ผมจะเดินกลับไปละ โอเคท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ให้ผม มีกำลังทำเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมคงจะเดินทางกลับก่อนนะ พอกลับไปเนี่ยก็ถึงน่าจะมืดพอดีท่านผู้ชม โอเค โอเคเดี๋ยวผมกลับก่อนนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ